ปกติแล้วการปรับเปลี่ยนฤดูกาลนั้นจะส่งผลต่อการขึ้นของดวงอาทิตย์ และกระทบต่อระยะเวลากลางวัน และกลางคืน ที่มันจะแตกต่างกันออกไปในแต่ละฤดู โดยเฉพาะในแถบยุโรปและอเมริกา ที่มีเวลาต่างจากฝั่งเอเชีย ซึ่งประเทศเหล่านั้นก็มีการปรับเวลาให้เร็วขึ้น หรือที่เรียกว่า Daylight Saving Times ซึ่ง Daylight Saving Time หรือ DST หรือในอีกชื่อหนึ่งคือ Summer Time ส่วนภาษาไทยใช้คำว่า เวลาอ้อมแสง เป็นการปรับเวลาฤดูร้อนในฝั่งยุโรปและอเมริกา ด้วยความคิดที่ว่าเมื่อเข้าสู่หน้าร้อนแล้ว ดวงอาทิตย์จะขึ้นก่อนเวลา ทำให้เราควรปรับเวลาให้เร็วขึ้น เพื่อรับประโยชน์จากแสงอาทิตย์มากขึ้น และลดเวลาการใช้พลังงานในช่วงกลางคืน ซึ่งประเทศแถบยุโรปจะมีการปรับเวลา Daylight Saving Time ในเวลาตีสองของวันอาทิตย์สุดท้ายของเดือนมีนา ยกตัวอย่างการปรับเวลาของสหรัฐอาณาจักรหรือ United Kingdom ปกติแล้วเวลาโลกสากลจะใช้ จี เอ็ม ที หรือ Greenwich Mean Times บวกศูนย์นั่นก็คือเวลา ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ นาทีจะเริ่มจากประเทศอังกฤษ ส่วนเวลาที่ไทยนั้นเร็วกว่าอังกฤษ เจ็ด ชั่วโมง นั่นหมายความว่า จี เอ็ม ที ของไทยบวกเจ็ด ปกติแล้วถ้าอังกฤษเที่ยงคืน เวลาที่ไทยก็จะ เจ็ดโมงเช้า ดังนั้นเวลาอ้อมแสงหรือ Daylight Saving Time ทำให้อังกฤษต้องปรับเวลาเร็วขึ้น หนึ่ง ชั่วโมง จี เอ็ม ที ของอังกฤษก็เลยต้องบวกหนึ่ง ส่วนของไทยเวลาเดิม ดังนั้นในช่วงเวลาหน้าร้อน ถ้าอังกฤษ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ นาฬิกาหรือเที่ยงคืน เวลาที่ไทยก็จะเป็น หกโมงเช้านั่นเอง ถ้างงย้อนกลับไปฟังซ้ำได้เลย แล้วบนโลกของเราจะมีประเทศไหนบ้างที่ปรับเวลาให้เร็วขึ้นเพราะดวงอาทิตย์ ไปหาคำตอบกันกับ ยี่สิบ ประเทศที่ปรับเวลาให้เร็วขึ้นเพราะดวงอาทิตย์ที่ทึ่งมากๆ ก่อนจะไปดูคลิปกันอย่าลืมให้กำลังใจ เอส พี วาย ด้วยการกดไลค์คลิปนี้ด้วยนะ ไปดูกันเลย หนึ่ง ประเทศอียิปต์ เริ่มปรับเวลาให้เร็วขึ้นในวันศุกร์สุดท้ายของเดือนเมษายน และสิ้นสุดการปรับเวลาในวันพฤหัสบดีสุดท้ายของเดือนกันยายน สอง ประเทศนามิเบีย เริ่มปรับเวลาให้เร็วขึ้นในวันอาทิตย์แรกของเดือนกันยายน และสิ้นสุดการปรับเวลาในวันอาทิตย์แรกของเดือนเมษายน สาม รัฐส่วนใหญ่ในอดีตสหภาพโซเวียต เริ่มปรับเวลาอาทิตย์สุดท้ายของเดือนมีนาคม สิ้นสุดการปรับเวลาในวันอาทิตย์สุดท้ายของเดือนตุลาคม สี่ ประเทศอิรัก เริ่มปรับเวลาในวันศุกร์แรกของเดือนเมษายน และสิ้นสุดการปรับเวลาในวันที่ศุกร์สุดท้ายของเดือนตุลาคม ห้า ประเทศอิสราเอล อิสราเอลเริ่มปรับเวลาให้เร็วขึ้นในวันศุกร์สุดท้ายก่อน สอง เมษายน และสิ้นสุดการปรับเวลาในวันอาทิตย์ระหว่างวันโรชฮานา ซึ่งเป็นวันหยุดที่ยิ่งใหญ่ของชาวยิว หก ประเทศจอร์แดน เริ่มปรับเวลาให้เร็วขึ้นในวันพฤหัสบดีสุดท้ายของเดือนมีนาคม และสิ้นสุดการปรับเวลาในวันศุกร์สุดท้ายของเดือนกันยายน เจ็ด ประเทศเลบานอน คีร์กิจิสถาน เริ่มปรับเวลาในวันอาทิตย์สุดท้ายของเดือนมีนาคม และสิ้นสุดการปรับเวลาในวันอาทิตย์สุดท้ายของเดือนตุลาคม แปด ประเทศมองโกเลีย เริ่มปรับเวลาให้เร็วขึ้นในวันศุกร์ที่สี่ของเดือนมีนาคม และสิ้นสุดในวันศุกร์สุดท้ายของเดือนกันยายน เก้า ภูมิภาคปาเลสไตน์ เริ่มปรับเวลาให้เร็วขึ้นในวันศุกร์แรก หรือหลังจากวันที่ สิบห้า เมษายน และสิ้นสุดการปรับเวลาในวันศุกร์แรก หรือหลังจากวันที่ สิบห้า ตุลาคม สิบ ประเทศซีเรีย เริ่มปรับเวลาให้เร็วขึ้นในวันที่ สามสิบ มีนาคม และสิ้นสุดการปรับเวลาในวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายน สิบเอ็ด ประเทศออสเตรเลีย ในรัฐเซาท์ออสเตรเลีย วิกตอเรีย นิวเซาท์เวลส์ เริ่มอาทิตย์แรกของเดือนตุลาคม และสิ้นสุดการปรับเวลาในวันอาทิตย์แรกของเดือนเมษายน สิบสอง เทสเมเนีย เริ่มปรับเวลาให้เร็วขึ้นในวันอาทิตย์แรกของเดือนตุลาคม และสิ้นสุดการปรับเวลาในวันอาทิตย์สุดท้ายของเดือนมีนาคม สิบสาม ประเทศนิวซีแลนด์ เริ่มปรับเวลาให้เร็วขึ้นในวันอาทิตย์สุดท้ายของเดือนกันยายน และสิ้นสุดการปรับเวลาของวันอาทิตย์แรกของเดือนเมษายน สิบสี่ ประเทศตองกา เริ่มปรับเวลาให้เร็วขึ้นในวันอาทิตย์แรกของเดือนพฤศจิกายน และสิ้นสุดการปรับเวลาในวันอาทิตย์สุดท้ายของเดือนมกราคม สิบห้า สหภาพยุโรป กรีนแลนด์ และสหรัฐอาณาจักร เริ่มปรับเวลาให้เร็วขึ้น คือวันอาทิตย์สุดท้ายของเดือนมีนาคม และสิ้นสุดการปรับเวลาในวันอาทิตย์สุดท้ายของเดือนตุลาคม สิบหก สหรัฐอเมริกา แคนาดา ส่วนใหญ่เริ่มปรับเวลาให้เร็วขึ้นวันที่สองของเดือนมีนาคม และสิ้นสุดการปรับเวลาในวันอาทิตย์แรกของเดือนพฤศจิกายน สิบเจ็ด ประเทศคิวบา คิวบาเริ่มปรับเวลาให้เร็วขึ้นในวันอาทิตย์ที่สามของเดือนมิถุนายน และสิ้นสุดการปรับเวลาในวันอาทิตย์สุดท้ายของเดือนตุลาคม สิบแปด ประเทศฮอนดูรัส เริ่มปรับเวลาให้เร็วขึ้นในวันที่เจ็ดพฤษภาคม และสิ้นสุดในเดือนสิงหาคม สิบเก้า ประเทศเม็กซิโก เม็กซิโกเริ่มปรับเวลาให้เร็วขึ้นในวันอาทิตย์แรกของเดือนเมษายน และสิ้นสุดในวันอาทิตย์สุดท้ายของเดือนตุลาคม ยี่สิบ ประเทศบราซิล บราซิลเริ่มปรับเวลาให้เร็วขึ้นในวันอาทิตย์ที่สามของเดือนตุลาคม และสิ้นสุดการปรับเวลาวันอาทิตย์ที่สามของเดือนกุมภาพันธ์ เป็นยังไงกันบ้างล่ะกับคลิปคลิปนี้ หวังว่าเพื่อนๆจะได้รับสาระความรู้กันไปแบบจัดเต็มนะ และอยากให้ เอส พี วาย ทำคลิปไหนอีก อย่าลืมคอมเมนต์ที่ใต้ล่างคลิปนี้นะ และช่วยดันกันมาด้วยล่ะ เพื่อเผลอคอมเมนต์ของเพื่อนๆอาจจะขึ้นเป็น intro ของ เอส พี วาย ก็ได้ ก่อนจะจากกันไปกดกระดิ่งรอรับคลิปใหม่ได้เลย เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ